เอ้ ชุติมาพูดครั้งแรกเหตุเลิกสามีเด็กห่าง 31 ปี กลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลเมื่อหลายคนสังเกตว่าคู่รักต่างวัยอายุห่างกัน 31 ปีอย่างนักแสดงอดีตนางสาวงามเอ้ ชุติมา นายนา และนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องฟรองก์ สุภกิจประสงค์ เกิดปัญหากันและจบความสัมพันธ์ไปแล้วหรือไม่นั้น เพราะไม่มีภาพคู่ออกมาให้เห็น และฝ่ายหญิงก็ได้โพสต์ข้อความก่อนที่จะยอมรับว่าเลิกราไปแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้คบหาดูใจกันมานานถึง 7 ปี พี่จะบอกทุกอย่างเลยว่าด้วยอายุที่มันห่างกันถึง 31 ปียังไงก็ต้องมีวันนี้ ทำใจไว้นานแล้ว แต่ไม่นึกว่าจะมาเร็วขนาดนี้ คบกันมา 6 ปีกว่า คบตั้งแต่น้องอายุ 18 ถึง 19 คนมีแฟนต่อให้เราทำใจได้แต่ผูกพันมา 6 ปีมันก็รู้สึกเสียใจ พี่เป็นคนขอเลิกเขาเอง เลิกมา 2 เดือนเอง ด้วยวัยที่มันห่างกันมากและน้องเขายังชอบเที่ยว เราไปในช่วงแรกๆเราไม่ไหว เขาขอออกบ้านทุกคืน เราก็บอกว่าให้เพลาๆลงไปบ้าง ชีวิตครอบครัวมีภรรยาเมื่อพร้อมดีกว่า ควรจะดูแลกันบ้าง พี่เองต้องทำงาน วัยเราจะ 56 เราต้องตื่นมาถ่ายละคร เราเลยว่าถ้าคนรักเราคุณต้องหยุดเที่ยวบ้าง พอเที่ยวก็เกิดเหตุการณ์ผู้หญิงเข้ามา บางทีก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามีแฟนหรือยัง จับได้เมื่อปีก่อน คนปีก่อนก็มาปีนี้อีก คนเดิมจะมาเอาให้ได้ ตอนนี้ยกให้ไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว จบไปเลย เขาเคยบอกชอบการออกไปข้างนอกทุกคืน เขามีความสุข จุดนี้เราก็เข้าใจ แต่ที่ไม่เข้าใจคือทำไมต้องทุกคืน บางทีรอนอนในรถ บางทีก็ขับรถกลับได้ ไม่ต้องนอนในปั๊ม ทำไมชีวิตฉันต้องมานอนบนรถ เป็นสาเหตุหลักเลย การเที่ยวกับเรื่องผู้หญิงก็หนักที่สุดแล้วกับชีวิตคู่ ซึ่งวันที่ตัดสินใจเลิกนั้นเป็นวันที่น้องเขาต้องไปเรียนหนังสือ พอเขากลับมาก็เก็บของเท่าที่เราเก็บได้ขึ้นรถและขับรถออกไป ก็เลยไปอยู่บ้าน ลูกบุตรบุญธรรมบ้าง ออกไปอยู่บ้านเพื่อนบ้าง ต่างจังหวัดบ้าง สำหรับคนใหม่ของเขาขอให้รักน้องจริงๆเหมือนที่เรารัก ดูแลกันได้จริงๆสำหรับสำคัญอนาคตของน้องนะคะ อย่าเอาแต่เที่ยวด้วยกัน ขอให้น้องเรียนให้จบ รักน้องเหมือนที่รักเราจริงๆ รักด้วยใจค่ะ